การวางแผนดูแลสุขภาพในวัยรุ่น สมาชิกในกลุ่ม ข้อมูลและลักษณะสำคัญเกี่ยวกับวัยรุ่น วัยรุ่นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตของมนุษย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและจิตใจและสังคมอย่างรวดเร็ว ช่วงวัยรุ่นมักเริ่มต้นประมาณอายุ สิบถึงสิบสอง ปี และสิ้นสุดประมาณอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปี ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลและวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หนึ่ง การเจริญเติบโต วัยรุ่นจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว มีการยืดตัวสูงขึ้นและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น พัฒนาการทางเพศ วัยรุ่นจะเริ่มมีการพัฒนาของลักษณะทางเพศทุติยภูมิ เช่น เสียงแตกในเพศชาย และการพัฒนาหน้าอกในเพศหญิง รวมถึงการเริ่มมีประจำเดือนในผู้หญิง และการผลิตอสุจิในผู้ชาย สาม ฮอร์โมน การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน เช่น เอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรน มีผลต่ออารมณ์และพฤติกรรม การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและอารมณ์ หนึ่ง การค้นหาตัวตน วัยรุ่นมักจะเริ่มค้นหาตัวตน และพัฒนาความรู้สึกเป็นของตัวเอง การสร้างอัตลักษณ์เป็นเรื่องสำคัญในช่วงนี้ สอง ความผันผวนทางอารมณ์ วัยรุ่นมักมีอารมณ์ที่ผันผวนและไม่แน่นอน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนและปัจจัยทางสังคม สาม การพัฒนาความคิด วัยรุ่นจะเริ่มมีความคิดที่ซับซ้อนมากขึ้น สามารถคิดเชิงนามธรรมและวิเคราะห์ได้ดียิ่งขึ้น แนวทางการสนับสนุนวัยรุ่น หนึ่ง การให้คำปรึกษา การให้คำปรึกษาและสนับสนุนจากผู้ปกครอง ครู หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เป็นสิ่งสำคัญในการช่วยเหลือวัยรุ่นในการเผชิญปัญหาต่างๆ สอง การส่งเสริมความมั่นใจในตนเอง การส่งเสริมความมั่นใจในตนเองและองค์กร สร้างอัตลักษณ์ที่แข็งแกร่งและเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาตนเองของวัยรุ่น สาม การศึกษาเรื่องสุขภาพ การให้ความรู้เรื่องสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต รวมถึงการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญในการสนับสนุนวัยรุ่น
ปัญหาที่พบบ่อยในวัยรุ่น หนึ่ง ความเครียดและความวิตกกังวล เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงต่าง ๆ วัยรุ่นอาจประสบปัญหากับความเครียดและความวิตกกังวล จากการเรียน ความสัมพันธ์ และการค้นหาตัวเอง สอง ปัญหาพฤติกรรม เช่น การใช้สารเสพติด การดื่มแอลกอฮอล์ การมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ สาม ปัญหาทางสุขภาพจิต วัยรุ่นบางคนอาจประสบปัญหาทางสุขภาพจิต เช่น ภาวะซึมเศร้า และโรควิตกกังวล การเปลี่ยนแปลงทางสังคม หนึ่ง ความสัมพันธ์กับเพื่อน วัยรุ่นมักจะให้ความสำคัญกับกลุ่มเพื่อนมากขึ้น การได้รับการยอมรับจากเพื่อนมีความสำคัญต่อความรู้สึกความมั่นใจของตนเอง สอง การสร้างความสัมพันธ์ วัยรุ่นเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์แบบโรแมนติกและความสนใจทางเพศ สาม การพึ่งพาตนเอง วัยรุ่นจะเริ่มมีความต้องการที่จะเป็นอิสระจากพ่อแม่และผู้ปกครอง ต้องการความเป็นส่วนตัวและตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้น กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ